สิบต้นไม้ที่ควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูสิบต้นไม้ที่ควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านกันค่ะ ต้นไม้บางชนิดนะคะก็เป็นต้นไม้มงคลก็จริง ก็ไม่ได้แปลว่าปลูกไว้ใกล้บ้านแล้วจะดีนะคะ ถ้าหากไม่ดูแลอย่างถูกต้องนะคะเรามาดูกันค่ะว่าสิบต้นไม้ที่ควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านนั้นจะมีต้นไม้อะไรกันบ้าง หนึ่ง ต้นชมพูพันทิพย์ แม้ข้อดีของการปลูกต้นชมพูพันทิพย์คือเราจะได้บรรยากาศโรแมนติกในสวน มีดอกสีชมพูร่วงหล่นอยู่ตามพื้น ประหนึ่งเทศกาลดอกซากุระบานที่ประเทศญี่ปุ่น แต่มันก็ยังคงมีข้อเสียที่ทำให้เราคิดวิเคราะห์ให้ดีก่อนปลูก เนื่องด้วยกิ่งก้านของมันเปราะบางมากแถมยังต้องคอยเก็บกวาดดอกที่ร่วงอยู่ตามพื้นเป็นกองกอง มิเช่นนั้นความสกปรกก็จะมาเยือนบ้านคุณเอง ทางที่ดีนะคะควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านพอสมควรดีกว่า นอกจากนี้นะคะก็ควรปลูกไว้นอกรั้วให้ห่างจากไม้คลุมดินที่คอยให้ความชุ่มชื้นมากเกินไปจนต้นชมพูพันทิพย์ไม่ออกดอกด้วยนะคะ สอง ต้นขนุน ด้วยชื่อฟังดูก็รู้แล้วว่าเป็นต้นไม้มงคลที่น่าปลูกไว้ในบ้าน แต่ถ้าหากปลูกโดยที่ไม่รู้ระยะห่างจากบ้านที่เหมาะสม ต้นขนุนความหมายมงคลนี้ก็อาจจะทำบ้านพังได้เลยค่ะ ไหนจะแมลงนานาชนิด แถมยังมีโรคเชื้อราที่มากับผลและดอกอีก แต่ถ้าหากอยากปลูกเพื่อความสบายใจ อยากให้มีคนมาหนุนนำค้ำจุนก็ควรที่จะปลูกให้อยู่ห่างจากตัวบ้านมากพอ หากจะให้ดีนะคะควรปลูกให้ตรงกับทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งต้องให้หัวหน้าครอบครัวเป็นคนปลูกเองกับมือในวันจันทร์หรือวันพฤหัสบดีด้วยนะคะเพราะว่ากันว่าต้นขนุนที่ปลูกในทิศนี้จะช่วยนำความสมบูรณ์พูนสุขเงินทองไหลมาเทมาแถมยังช่วยเสริมบารมีอีกด้วยค่ะ สาม ต้นหูกวาง หนึ่งในไม้ยืนต้นที่ปลูกให้ร่มเงาก็คงหนีไม่พ้นต้นหูกวางอย่างแน่นอนแต่ผลเสียของมันก็คงไม่แพ้ต้นอื่นๆนั่นก็คือ รากทำลายโครงบ้านและเป็นไม้ผลัดใบ ที่ต้องตามกวาดเก็บอยู่ตลอดเวลา หากบ้านใครมีพื้นที่ในสวนเหลือเฟือพอที่สามารถปลูกให้ห่างจากตัวบ้านก็ปลูกได้ค่ะแต่ถ้ามีพื้นที่น้อยก็ไม่แนะนำให้ปลูกดีกว่า นอกจากนี้เกสรของต้นหูกวางยังอันตรายมากสำหรับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ฉะนั้นควรวิเคราะห์และหาข้อมูลดีๆก่อนลงมือปลูกต้นหูกวางด้วยนะคะ สี่ ต้นไทร ต้นไทรเป็นต้นไม้มงคลอีกหนึ่งต้นที่ให้ประโยชน์มากมายทั้งร่มเงา รวมไปถึงยังช่วยรักษาระบบนิเวศให้ยังคงสมบูรณ์แต่ในทางกลับกันหากเรานำมาปลูกไว้ใกล้ๆตัวบ้านปัญหาที่จะตามมาก็คงจะเป็นรากชอนไชทำลายโครงบ้าน แถมยังเสี่ยงถูกโค่นลงมาทับสิ่งปลูกสร้างเมื่อพายุมาเยือน เนื่องจากรากไม่ได้หยั่งลึกลงในดินจึงทำให้ไม่สามารถยึดเกาะพื้นดินได้ และข้อที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างนะคะก็คือเมื่อนกน้อยกินผลไทรเป็นอาหารแล้วไปถ่ายไว้ที่ไหนต้นไทรก็จะแทงยอดเจริญเติบโตขึ้นมาตรงนั้น แถมยังคอยแย่งอาหารจากพืชอื่นๆอีกด้วยค่ะ ห้า ต้นโพ คงไม่มีใครไม่รู้จักต้นไม้มงคลอย่างต้นโพแน่นอนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นต้นไม้แห่งความศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเลยค่ะ หากใครที่สนใจอยากจะปลูกไว้ในรั้วบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลบ้างนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ต้องรับรู้ถึงข้อเสียทางกายภาพและศึกษาให้ดีก่อน เพราะโพ เป็นต้นไม้ที่แผ่รากออกไปไกล และอาจจะชอนชัยตัวอาคารบ้านเรือนจนเสียหาย ที่สำคัญที่สุด เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ต้นโพมักจะมีน้ำขังอยู่ตามซอกใบและกิ่งเยอะแยะ เป็นสาเหตุที่ทำให้เหล่าเชื้อรามาก่อตัวและมีปัญหาอื่นๆตามมาได้ค่ะ หก ต้นก้ามปู ต้นก้ามปูหรือที่เราพอคุ้นหูกันในนามต้นจามจุรีนั่นเอง จากรูปนะคะจะเห็นได้ว่าต้นก้ามปูเป็นพันไม้ที่มีขนาดใหญ่ ที่มีรากแข็งแรง แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา ลำต้นสามารถสูงได้ถึง ยี่สิบห้า เมตร เป็นอีกหนึ่งไม้เศรษฐกิจที่นำมาทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยค่ะ แต่ขอเตือนว่าอย่าปลูกไว้ใกล้บ้านเชียวนะคะ เพราะนอกจากรากจะชอนชัยไปทำลายโครงสร้างบ้านแล้ว พุ่มใบหนาๆของต้นก้ามปูยังบังแสงแดดไม่ให้ลอดผ่านเข้ามาสังเคราะห์แสงกับต้นไม้ต้นเล็กๆต้นอื่นอีกด้วยค่ะ เจ็ด ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงเป็นผลไม้ที่มีความผูกพันกับคนไทยมาช้านาน หลายคนก็เลยไม่นึกสงสัยว่าต้นมะม่วงจะมีพิษมีภัยอะไร แต่หารู้ไม่ว่าหากปล่อยให้ต้นเจริญเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งปัญหารากชอนชัยทำลายโครงบ้าน ใบร่วงเกลื่อนกลาด ยางมะม่วง และรังมดแดง จะส่งผลเสียให้กับบ้านเราในระยะยาว ฉะนั้นเราจึงควรปลูกมะม่วงให้ห่างจากตัวบ้านสักประมาณสองเมตร และห่างจากรั้วประมาณหนึ่งเมตร หรือจะเลือกปลูกมะม่วงที่ตอนกิ่งแล้วก็ได้ค่ะ ต้นจะมีขนาดเล็ก แถมยังดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญแนะนำให้ปลูกไว้ทางทิศใต้ของบ้าน เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมให้ทุกคนในบ้าน อยู่เย็นเป็นสุขและพรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองค่ะ แปด ต้นพญาสัตบรรณ พญาสัตบรรณ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อต้นตีนเป็ด เป็นพันไม้ที่จัดอยู่ในวงโมก ส่วนใหญ่มักจะปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะมีดอกสวย แต่คนโบราณเชื่อกันว่า หากปลูกต้นพญาสัตบรรณเอาไว้จะดี มีคนยกย่อง จึงถือว่าเป็นไม้มงคลที่คนนิยมปลูกไว้ ในบริเวณบ้าน แต่ด้วยกลิ่นของดอกที่ฟุ้งกระจาย หลายคนชอบแล้วรู้สึกว่าเป็นกลิ่นหอมรันจวนใจ แต่หลายคนลงความเห็นว่า กลิ่นดอกฉุนมาก บางคนถึงกับวิงเวียนและออกอาการแพ้เลยก็มี ทำให้พืชชนิดนี้ไม่เหมาะที่จะปลูกใกล้ตัวบ้าน อีกทั้งมีระบบรากใหญ่ที่สามารถชอนไชไปได้ไกลถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร อาจทำให้เซาะทำลายรากฐานของบ้าน หรืองัดจนรั้วพังได้ค่ะ เก้า ต้นไผ่ ถึงแม้ว่าต้นไผ่จะเป็นไม้มงคล และมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ก็เถอะ เพราะถ้าปลูกไว้ใกล้บ้าน หรือภายในสวนขนาดเล็ก จะนำมาซึ่งปัญหาระบบนิเวศ เนื่องจากไผ่เป็นพืชที่คอยดึงดูดวัชพืชอื่นๆ ให้มาเจริญเติบโต และแย่งอาหาร และถ้าวันใดเจ้าของบ้านเกิดเบื่อต้นไผ่ขึ้นมา มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เช่นเดียวกับตอนเริ่มต้นปลูกเหมือนกัน เพราะต้องใช้สารเคมีในการถอนทำลายต้นไผ่ออกเท่านั้น ซึ่งขอบอกเลยค่ะว่ามันไม่คุ้มทุนเอาซะเลย แถมยังเป็นอันตรายต่อคนในครอบครัว หากสารเคมีนั้นระเหยเข้ามาในตัวบ้าน เอาเป็นว่าถ้าอยากจะปลูกจริงๆ แนะนำให้ศึกษาดูระยะห่างจากตัวบ้านให้ดีๆ มันตัดแต่งปลายกิ่งไผ่อยู่เสมอ หรือก่อนปลูกให้ลองเปรียบข้อดีข้อเสียดูสักนิดว่าบ้านของเรานั้นเหมาะกับต้นไผ่จริงๆหรือไม่ค่ะ สิบ ต้นหูกระจง นาทีนี้นะคะคงไม่มีใครไม่เคยได้ยินต้นไม้เท่ๆที่ชื่อว่าหูกระจงอย่างแน่นอน จากวลีขำๆที่ฮิตจนติดแฮชแท็กกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง ว่าต้นหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน นั่นก็เป็นเพราะต้นหูกระจงมีรากที่แข็งแรงและแผ่ออกข้าง หากปลูกใกล้บ้านมากเกินไปจะทำให้พื้นแตก รวมไปถึงทำลายโครงบ้านได้เลยค่ะ แต่ถ้ายืนยันเป็นหนักแน่นที่จะปลูกแล้วแล้วก็ต้องดูแลรักษาให้ดีๆ ไว้ระยะห่างจากตัวบ้านประมาณ แปดถึงสิบ เมตร หรือสับรากทำบ่อปูนกั้น หมั่นตัดแต่งกิ่งก้านให้สวยงามเพื่อร่มเงา ถึงแม้ว่าไม่ได้ปลูกไว้ใกล้บ้าน แต่มันก็ยังให้ร่มเงาภายในสวน และยังเป็นไม้มงคลที่สื่อถึงความอยู่เย็นเป็นสุขของทุกคนในครอบครัวอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ หากใครที่คิดอยากจะปลูกต้นไม้เหล่านี้แล้วแล้วก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาและเจาะลึกถึงสภาพบ้านของตัวเอง ว่าเหมาะที่จะปลูกต้นไม้เหล่านี้หรือไม่ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ สิบ ต้นไม้ที่ควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ